ตอนนี้นะครับเราก็มาอยู่กันที่สยามสแควร์นะครับ เป็นอีก แหล่งหรือว่าเป็นอีกหนึ่งจุดศูนย์กลางของกรุงเทพมหานครนะครับ เป็นจุดที่อยู่ใกล้กับ พารากอนนะ แล้วก็ มาบุญครอง MBK นั่นเองนะครับ วันนี้ก็เป็นวันธรรมดานะฮะ พาทุกคนชมบรรยากาศยามเย็นกันนะครับ ใน พื้นที่แห่งนี้นะครับ ว่า ในบรรยากาศยามเย็นในวันธรรมดาเนี่ยนะครับ พื้นที่ตรงนี้เป็นไงบ้างนั่นเองนะครับผม ซึ่งนี้นะครับผมบอกก่อนนะว่า สำหรับคนที่ไม่ทราบนะก็คือในพื้นที่ตรงนี้นะครับ ทั้งหมดเนี่ย เป็นพื้นที่ของม.จุฬานะครับ จุฬาลงกรณ์นะ เมื่อก่อนมันก็ไม่ทราบนะครับ ว่าตรงนี้เป็นพื้นที่ของจุฬาลงกรณ์นะครับ แต่ว่า มาหาข้อมูลที่หลังนะ จะทำให้ทราบว่า พื้นที่ตรงนี้ทั้งหมดนะครับ เป็นพื้นที่ของจุฬา นะฮะ นะครับ ทางนู้นนะทางนู้นก็จะเป็นในส่วนของ พารากอนนะครับ พารากอนนะ พาชมบรรยากาศกันดีกว่า ว่า ในวันธรรมดาเนี่ยนะครับ บรรยากาศจะเป็นไงบ้างนะครับ จะต่างจาก วันเสาร์อาทิตย์มากแค่ไหนนั่นเองนะครับ ก็มาชมกันนะ สำหรับ สยามสแควร์แห่งนี้นะครับ ก็เป็นอีกหนึ่ง สถานที่นะที่ คนจำนวนมากนะครับ ไม่ว่าจะเป็นทั้งชาวไทยเราหรือว่า ต่างชาตินะครับ มาเดินเล่นกันนะ แล้วก็เป็นอีกหนึ่งแห่งนะครับที่ มีการจัดกิจกรรม ค่อนข้าง บ่อยนั่นเองนะฮะ ที่เราเห็นนะตอนนี้เนี่ยก็คือมีชาวต่างชาตินะแล้วก็มีเป็นพวก เด็กวัยรุ่นนะครับ มาจับกลุ่มพูดคุย มาเที่ยวกันนะฮะ กับที่นี่ ที่สยามสแควร์นั่นเองนะครับ อันนี้ก็จะเป็นห้างสยามสแควร์วันนะครับ เป็นอีกหนึ่งห้างนะที่ อยู่ในพื้นที่ตรงนี้นะครับ สมัยก่อนเนี่ยตรงเนี้ย ก็จะมีชื่อเรียกหนึ่งนะนั่นก็คือ สยามเซ็นเตอร์พอยต์นะครับ ในสมัยก่อนนะ แต่ว่ามีการปรับปรุงใหม่นะครับ เพราะตรงนี้มีร้านขายของด้วย เป็นอีเวนต์เหรอหรืออะไรผมไม่แน่ใจนะครับแต่คือเป็นพวกร้านค้านะฮะ อันนี้ก็จะเป็นเซ็นเตอร์พอยต์สยามสแควร์นะครับ เดี๋ยวพอเราเดินไปเรื่อยๆนะครับ ก็จะเป็นจุดของ สยามสเคปนะครับ เห็นไหม ร้าน ที่มาเปิดตัวนี้ค่อนข้างเยอะนะ คนมานั่งพักผ่อนกันนะครับ หลังจากที่ทำการ ทำงานมาเหน็ดเหนื่อยๆนะ บางส่วนก็มาพักผ่อนกันที่แห่งนี้นั่นเองนะครับ นี่นะ ก็มีการกั้นไม่ให้รถเข้าด้วยนะครับสำหรับบางจุดนะฮะ นู่นครับตอนนู้นก็ ด้วย นะ แล้วนี่อะไรเนี่ย คอนเกรส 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 น่าจะใช่ เป็นภาษาอังกฤษนะ ทางที่เรากำลังจะเดินไปนี่นะครับ ก็ จะเป็น ฝั่งของ MBK นะครับ ด้านหน้าของเราเนี่ยที่เห็นตึกข้างหน้านี้ครับ ก็จะเป็นฝั่งของ MBK หรือมาบุญครองนั่นเองนะครับ กันเดินไปนะ แล้วก็เห็นที่ตึกสูงๆอันนี้นะครับ ก็อย่างที่ใครๆทราบกันนะว่านี้คือเป็นสยามสเคปนั่นเอง อันนี้อะไรเนี่ย อันนี้เป็นเสือพ่นไฟนะครับ เป็นห้างใหม่เหรอ น่าจะใช่นะ นะครับ อ๋อ เป็นชิ้นเนี่ย เป็นห้างนั่นครับ มีคนก็ถ่ายรูปกันด้วย ต่างชาติเยอะ ที่ครับตอนนี้คือต่างชาติค่อนข้างเยอะ นะ เยอะนะ
อันนี้กันยาเหรอวะ
อันนี้ก็จะเป็นห้างใหม่นะครับ ที่กำลังทำการก่อสร้างอยู่นะ เป็นของในเครือเซ็นทรัลนะ ที่กำลังทำการทำอยู่ นี่ครับ อันนี้ก็จะเป็นสยามสเคป นะ นี่ครับ ก็สำหรับ บรรยากาศตรงสยามสแควร์ก็จะมีประมาณนั้นเองนะ พาชมบรรยากาศกันเล็กน้อยนะครับ กับบริเวณสยามแห่งนี้นั่นเอง นะครับ นี่ อันนี้ผมก็รออยู่นะ เซ็นทรัลเนี้ยทำเสร็จเมื่อไหร่ก็เดี๋ยวจะพาทุกคนมาชมกันนะครับ ว่าที่ห้างแห่งเนี้ย ภายในเป็นไงบ้างเองนะครับ โอเค ก็เดี๋ยวคลิปนี้ก็จะมีประมาณนี้แล้วกัน นะฮะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าไปละสวัสดีครับ